สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นคลิปต่อนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวขอรีบอัดนิดนึงนะคะ โทรศัพท์เข้าแล้วซ้ำอัดคลิปแล้วมันหลุดทุกทีเลยนะคะเพื่อนๆเหนื่อยมาก อันนี้นะคะเป็นสมุดใส่พาสปอร์ตแล้วก็ใส่บัญชี นี่ค่ะ นี่คือออเดอร์ของเรานี่เราหาก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็นี้ค่ะ นี่ก็น่ารักมาก แล้วก็นี้ค่ะ Sugar Bunny นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ก็น่ารักเป็น My Melody นะคะ แล้วก็นี่เป็นน้องสติทตัวนี้ก็คือหมดแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มินนี่เมาส์ แล้วก็นี่ก็ ม้าหมุนน้อยนะคะกับลิตเติ้ล ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวนะคะ เคสแอบไหล นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น คุกกี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น่ารักเหมือนกัน นี่เป็น เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็คริสต์มาสนะคะ น่ารักมาก อันนี้ก็เป็น Samsung Note สอง นะคะ นี่ค่ะ เป็นชุดสวนสนุก แล้วก็อันนี้ค่ะ ไมเม บวกกับเยลลี่ซาริโอนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็เป็นโน้ตสองค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จเดี๋ยวก็จะไปแพ็คของเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เตรียมตัวส่งของวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ iPhone ห้า ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ นี่เป็นแบบไม่เหมือนใคร วิปครีมสีม่วงค่ะ ส่วนอันนี้ก็ iPhone สี่ เอส นะคะ รสแคนดี้ กับ Little อันนี้ก็จะเป็น iPhone Diary ห้า นะคะ iPhone ห้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ เคสแบบครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เป็นวิปทูโทนม่วงกับชมพู นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สายห้อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นห้อยกระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผมคุกกี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ นี่ค่ะผ้า ผ้าคาดผม เดี๋ยวส้มจะให้ดู นี่ก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นพวงกุญแจ นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะเป็น พวงกุญแจ My Melody นะคะนี่ แล้วก็ อันนี้ก็ที่ห้อยกระเป๋าเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นแล้วเราก็จะเคยถ่ายลงในรูปภาพนิ่งแล้วเนาะแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น สร้อยข้อมือค่ะ เป็นชื่อนะคะ ถ้าจะดูภาพนิ่งอีกทีต้องเข้าไปดูใน Instagram นะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ น่ารักมากเลย เป็น สร้อยข้อมือนะคะ นี่ มีสายปรับระดับให้ด้วยนะคะ ปรับระดับของสร้อย อันนี้ก็พวงกุญแจค่ะ ส่วนอันนี้ก็ สร้อยข้อมือนะคะ นี่ เป็น little น่ารักมากๆ นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำสีขาวนะคะ ก็คือลูกค้าระบุมาอยากได้เป็นสีดำสีขาวไม่ชอบสีหวานนี่นะคะ นี่สามารถทำได้หลายโทนนะคะ ส่วนนี้ต่อไปก็ ของที่อยู่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นจุกห้อยนี่ค่ะ จะเป็นจุกห้อย นี่นะคะ นี่ที่เห็นเพื่อนๆเห็น เดี๋ยวเอาเราไปติดจุกอีกทีนึง อันนี้จะเป็นหมวกนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะหมวก ส่วนอันนี้ก็กรอบรูปคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ เราจะให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ จะมีถุงเท้า นะคะ นี่ มีสตรอเบอรี่นะคะ มีถุงเท้า มีไอศครีมนะคะ มีต้นคริสต์มาส นี่ มีมากระรองสูงด้วย อันนี้กรอบรูปของเรานะคะ แล้วก็ มีนี้อีกค่ะ นี่ก็กรอบรูปเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นม้าหมุนคิตตี้นะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะ นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจะหนักนิดนึงนะคะ กรอบรูปมันจะหนักอยู่แล้วเนาะ มันเป็นไม้ด้วย อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบ้าน นี่ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้น่ารักมากๆ อย่างให้เห็น นี่ค่ะ เป็นสมุด น่ารักมากๆเลย สมุดไดอารี่หรือสมุดโน้ตนะคะ แบบว่า อันนี้คือข้างในมันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ข้างกรอบรูปอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็น่ารัก นี่ค่ะ มี มีเยลลี่ มีไมเม มีลีลาคุมะนะคะ มีมากรองสูงน่ารักมากๆ แล้วก็กรอบรูปอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ที่คาดผมคริสต์มาสนะคะ ทันใช้แน่นอน แล้วก็อันนี้มากับรองสอดไส้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวส่งของ แล้วก็หมวกนะคะ แล้วก็นี่ของที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็นี่ก็จะเป็นยางมัดผมหรือข้อมือนะคะ นี่ก็จะเป็น กิฟต์ค่ะ นี่จะเป็นพวกกิฟต์เค้กต่างๆ นี่ แล้วก็ นี่นะคะ กิฟต์โดนัท นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะจุก ที่ห้อยนะคะ เป็นแบบ จุกห้อย ใส่ชื่อได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวส้มจะทำเป็นชื่อออกมานะคะ ให้เพื่อนๆสามารถเลือกใส่ได้ อันนี้กิฟต์มากระลองนะคะ นี่แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสร้อยเหมือนเดิม สร้อยมันจะมีสองเซนนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เค้กนะคะ ค่ะ ตอนนี้ส้มถ่ายของครบหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปแพ็คของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ